อันนี้บวชไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้าง
ดีค่ะหลวงพ่อก็หนูขายของแล้วทีนี้ คือได้กำไรหนูสัญญากับเทวดาไว้ที่นี่ว่า
เธอไปสัญญาตั้งแต่เมื่อไหร่
ค่ะ
เนี่ยที่ขายน้ำกาแฟหลวงพ่อ
อ๋อเหรอ
จ้ะ
สาธุ
เที่ยวน้ำมนต์ไปใส่
เอาน้ำมนต์ใส่เปล่า
ใช่ค่ะทีนี้สัญญาไว้ว่าถ้าขายได้คือจะมาช่วยหลวงพ่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรม
เออใช่ได้ สาธุโมทนาด้วย เธอเจริญรุ่งเรืองขอให้ขยายกิจการ
ค่ะกำลังขยาย
มีลูกค้า ขยายยัง
กำลังค่ะ
กำลังคิดอยู่
นี่
นี่ให้คนนี้ขายด้วย
นี่ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
สาธุ ขายแถวไหนขายอะไรบ้าง
ขายกาแฟค่ะหลวง
เหรอ
ค่ะ
ใช้ยี่ห้อว่าอะไร
อ่า ชื่อ
แบรนด์ชื่อเธออะ
กาแฟไฮเทคค่ะ
พอแพ้ไฮเทคเลยเหรอใช้ได้เว้ย ไม่ธรรมดาเอ้ยโอเคมีป้ายเปล่า
กำลังทำป้าย
เอามาเสกหน่อย
เอามาให้หลวงพ่อเสกให้
โอ้ถ้าเสกนะเดี๋ยวลูกค้ามาทุกทิศเลย
ค่ะเดี๋ยวเจ้ามากำลังสั่งทำป้ายใหม่ค่ะหลวงพ่อ
ละ ดีมากดีมาก
ค่ะนี่ก็สัญญาว่าจะมาช่วยหลวงพ่อสร้างศาลา
โมทนาด้วยเทวดาประจำตัวช่วยกันเป็นแผนกขายหน่อย
มาถวายร่วมกันลูก
ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยสร้างบุญบารมีบรรดาบิดามารดาทั้งมีชีวิตอยู่และที่ได้จากไปบรรพบุรุษทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางเป็นล้านหรือเป็นรถ
ค่ะ เป็นรถ วิ่งค่ะวิ่งขาย
เป็นรถวิ่งทั่วไปเหรอเมยานางรถเอ๋ยมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยพาไปในจุดที่เขาค้าขายเขามีคนซื้อมากมายและมีคนติดอกติดใจขอให้ส่งเสริมสนับสนุนไปทิศใดหนใดปลอดภัยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองให้มีเงินทองไหลมาเทมาให้มีบุญบารมีก็เอาบุญทั้งหลายทั้งปวงที่หลวงพ่อทำไปได้ช่วยเหลือกันให้ประสบผลสำเร็จด้วยเถิด ร้อย
เนี่ยหลวงพ่อ
ให้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์นะคะแล้วก็ขอน้ำมนต์ไปใส่
ได้น้ำมนต์มีเยอะแยะ เธอเอาไป
ขอจากมือหลวงพ่อได้ไหมอ่ะ
ขอจากมือ
เอา
เนี่ยครับ
เอาแบมือมา
แม่มือ
นี่ขอเป็นมือทอง
ค่ะสาธุ
จับอะไรนี่นะศักดิ์สิทธิ์เลยขอบอกว่าใครก็ตามที่ได้รับประทานดื่มกินสินค้าของเธอแล้วจะประทับใจให้เขาช่วยเหลืออุดหนุนส่งเสริมเงินเข้ามาแล้วไม่ให้รั่วไม่ให้ไหลไม่ให้หลุดไม่ให้เสียหายมั่งคั่งร่ำรวยเจริญมีความสุขทั้งครอบครัวด้วยเถิดอ้าวไหน
สาธุ สา สา สา
มีกี่คนครอบครัวนี้
อันนี้ค่ะ
เนี่ยสาม
สามอันนี้ลูกชายนี่แฟนค่ะ
ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยช่วยกันทำมาหากินมีความสุขความเจริญ ให้ปลอดภัยด้วยเถิดเทวดาคุ้มครอง
ไปลูกนี่เรียนหนังสืออยู่หลวงพ่อ
เรียนชั้นมอะไรละ
ม.1 ครับ
ม.1 ขอให้เป็นด็อกเตอร์เลยดีไหมวะ เป็นด็อกเตอร์ปรารถนาจะเรียนอะไรสาขาวิชาอะไร
จะเรียนเป็นสายวิศวะอะไรครับ
ดีไซน์เหรอ
วิศวะวิศวะ
วิศวะเหรอ
ครับ
ขอให้เธอเป็น engineer สร้างรถไฟฟ้าเอาชิบหาย สร้างรถไฟฟ้าไปขายได้เลยเธอชอบเปล่า
ก็ ชอบอยู่ครับ
คิดได้อย่างโปรเจกต์นี้
ไม่ได้คิดเลยครับ
คิดได้เลย เอาใจเปล่า เอารถแบบไปดูดิว่ามันมีรถเก่าๆอะไรเอามอเตอร์อะไรใส่เข้าไปแล้วก็เขาเรียกอะไรเอาแบตเตอรี่อะไรใส่เข้าไปมันขับเคลื่อนยังไงขอให้เป็นวิศวะชั้นนำ อีกหน่อยมัน
สาธุ
อันนี้หัวเขาดีใช่ไหม
ใช่ค่ะดีค่ะ
ซ่อมเก่งใช่ไหม
ก็ยังไม่ได้ซ่อมอะค่ะ
รื้อทุกอย่างหรือเปล่าในบ้าน
ไม่รื้อ
ยังไม่รื้อ <laughs> รื้อแล้วประกอบได้เปล่า ไม่มั่นใจ
ไม่ยังไม่ได้รื้อยังไม่ได้อะไร
ยังไม่ได้เริ่มรื้อได้เลยรื้อแล้วประกอบให้ได้ด้วยนะไม่ใช่รื้ออย่างเดียว
อีกคนนึงที่เคยพามาหาหลวงพ่อมันหนี